อย่าร้องเขาบอกกับฉันว่าอย่าร้อง คนอย่างเขาช่างดีกับฉัน มาแล้วหนึ่งราย มาถึงปุ๊บกดไลค์เลย สวัสดีครับ เหยื่อรายแรก เดี๋ยวรอป๊วบนะ วันนี้เห็นหัวข้อแล้วเนี่ย มาแล้วหนึ่งคน ใครจะเป็นรายต่อไป ไม่ต้องเอาเยอะ แค่อยากเล่าให้ฟังเฉยๆ สวัสดีครับปีอาศัย สวัสดีครับผม นนท์เจ้า แอร์ อ๋อ สวัสดีครับคุณแอร์ อ๋อ ชื่อเล่นชื่อแอร์เหรอครับ สวัสดีครับพี่แอร์ แอเรีย เจ้า แป๊บนึงขอโป๊ก่อน ชวับ ไปตกปลามาทั้งวันเลยวันนี้ พี่แอร์ที่นู่นอากาศเย็นมากไหม อากาศหนาวมากไหม ฟาบ อากาศคงเย็นพิลึกเลยเนาะ ผมก็เคยไปเที่ยวนะเชียงใหม่ เคยไปเที่ยวเชียงใหม่หลายครั้ง กี่ครั้งวะ ขับรถไปครั้งหนึ่ง แล้วก็นั่งรถทัวร์ไปครั้งหนึ่ง เพราะเคยมีแฟนอยู่เชียงใหม่ 2 คนแล้วมั้ง นะ คนแรกเขาเป็น สั่นเลย คนแรกเขาเป็น เจ้าที่ห้องยาอยู่โรงพยาบาลจอมทอง ตอนนั้นคือเพิ่งจบใหม่ๆมั้ง เขาก็น่ารักดีนะ แต่ก็ต้องเลิกรากันไป เพราะว่า อยู่ไกล และอีกอย่างหนึ่งก็ เขาก็น่ารักดีนะ เขา take care ดี เคยไปหาเขาครั้งหนึ่งที่จอมทองนั่นแหละ อำเภอจอมตอง จอมตอง รู้จักไหมฮะ ผมไปตอนนั้นมันไม่ใช่หน้าหนาวอะเด็ นะ ภาคเหนือ ก็เป็นที่หนึ่งที่ผม อยากไปอยู่แล้วก็อยากไปสัมผัสเพราะว่าอะไรไหม เพราะคนชอบภูเขา เจ้าชู้นะเราบ่ใจกา บ่ใจคนจู้กา เป็นคนดีขนาดนัก ก็ไม่หรอก ก็ตอนนั้นคือยังเป็นวัยรุ่นอยู่แหละ ทีนี้ <coughs> นะ เราก็คงไม่พูดเรื่องอะไรมากมาย นะครับผมต้องบอกก่อนว่าการจะมาคอมเมนต์ที่ช่องผมเนี่ยนะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า มันมีกระบวนการนะของคนที่ เล่นสเปะสปะนะก็คือ โจมตีเจ้าของช่องไม่ได้นะก็เล่นอาศัยคนที่มาคอมเมนต์ที่อยู่รอบข้าง คุณหมวยสวัสดีครับ นะครับต้องเตือนนิดนึงว่าเฮ้ยต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า วิธีการนะในการโจมตีหรือว่าทำลายใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยของ YouTube เนี่ยของโลกออนไลน์เนี่ยมันมีหลายวิธี นะเลือกที่จะเล่นคนที่เป็นผู้ติดตามก็ได้ หรือไม่ก็ ลากเขาออกไปด่าก็ได้นะมันทำได้หมด นะก็แล้วแต่ยุทธวิธี ส่วนผมก็ ถ้าเกิดว่า FC คนที่เป็นคนติดตามผมเนี่ยต้องโดนด่าหรือว่าโดนประณามหรือว่าโดนอะไรก็ตามแต่ นะผมบอกก่อนว่าผมไม่มีสามารถที่จะออกไป ด่าตอบโต้กับใครได้นะเพราะว่า อย่างที่ผมบอกนะผมไม่เคยออกมาด่าใคร นะครับ ไม่เคยออกมาด่าใคร ยิ่งคำหยาบหยาบคายๆอย่างกะหลงกะหรี่นี่ยิ่งแล้วเลย นะ ส่วนใครที่ จะมาประกาศปาว่าเฮ้ยมาด่าว่าเป็นนู่นเป็นนี่ทำไม ต้องเอาหลักฐานมากางนะ ไหนว่าจะได้ไลฟ์ตอนตกปลารอตั้งนาน ไม่หรอกครับแบตมันจะหมดพี่อาศัย พี่แอร์ <coughs> แบตมันหมด ไม่ได้ปลาเลยวันนี้ ไม่ได้ปลาสักตัวเลย ต่อนะครับก็ต้องบอกก่อนว่า ถ้า นะใครนะครับจะมา ตั้งกระทู้ถามหน้าช่องกับผมนะว่าเฮ้ย ไปด่าเขาทำไมไปด่าคนนู้นคนนี้ทำไม ไปด่าว่าเขาเป็นนู่นเป็นนี่ทำไมต้องเอาหลักฐานมากางด้วยนะเพราะว่า ผมต้องบอกก่อนแล้วผมเป็นคนที่ ไม่สามารถด่าใครหยาบคายได้ นะอย่างด่าพ่อล่อแม่นะอย่างด่าเขาเป็น นี่กระหลงกระหลี่นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย นะครับเพราะว่าที่บ้านสอนมาเป็นอย่างดี ส่วนใครจะมาตีโพยพายว่าเฮ้ยโดนผมด่านี่เอาหลักฐานมากางหรือ ถ้า คนคิดว่า คุณโดนด่าอย่างนั้น คุณสามารถใช้กฎหมายดำเนินคดีผมได้เลย เพราะผมเป็นคนมีตัวตนนะครับ แล้วก็ เป็นคนรับผิดชอบกับทุกการกระทำที่ตัวเองได้ทำลงไป นะ ไม่มี บ่ายเบี่ยงแน่นอน หนึ่งเป็นคนมีตัวตนเอาง่ายๆ <laughs> จริงเหรอพี่แอร์ น่าเกลียด ถึงว่าดิ ปลาไม่ตอดเบ็ดไม่ได้ดึงปลาสักตัวเลยวันนี้ ไปกินบรรยากาศลมเย็นดี นะ อันนี้ต้องแจ้งให้ทราบนะครับ อย่างเช่นสาวกของสันติกุลอย่างเงี้ยนะ ที่บอกว่าเฮ้ย ผมไปด่าเขาว่าเป็นโสเภณีนู่นนี่นั่น เอาหลักฐานมากางนะครับ เอาหลักฐานมากาง ไม่ใช่ว่าไปตั้งกระทู้แล้ว ใช้กระทู้นั้นเนี่ย นะ เป็นเครื่องมือ ผมต้องบอกก่อนว่า อย่าตกเป็นเครื่องมือ เตือนแล้วนะ ส่วน สิ่งที่ กำลังพยายามทำกันอยู่ ก็ขอให้ พยายามต่อไป แล้วก็อย่าท้อถอย อย่าท้อแท้ นะ เพราะว่าก็สู้ต่อไป คุณก็มีสิทธิ์ นะครับ คุณมีสิทธิ์ นะ ตาม รัฐธรรมนูญ ผมก็มีสิทธิ์เหมือนกันตามรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นแล้ว นะ คนที่มาออกตัวแทน อวตารหลายๆคนเนี่ย ต้องเตือนไว้ก่อนว่า วันหนึ่ง นะ เมื่อ ถึงคราวจวนตัว เขาก็จะ โบกมือบายบาย นะ ตัวอย่างก็เห็นอยู่ ถ้า ตติกุลจะออกมาตีโพยตีพายว่าผมว่ากล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุ นะ ให้ โดนจำคุก ถ้า นะ สันตติกุลจะออกมา ปฏิเสธ หรือว่า ออกมากึ่งภาคเศษ ก็แล้วแต่ นะ แต่ ผมก็ ต้องเตือนเหมือนเดิมว่า ก่อนหน้านี้เมื่อก่อน ตั้งแต่เริ่ม นะในช่วงปฐมบท นะครับ หลายๆคน ออกมาฟาดฟันแทนคุณถูกหรือไม่ ใช่ไหม คุณก็ใช้ปากคนนั้นคนนี้เขาออกมาด่าคนนั้นคนนี้แทนคุณถูกไหม มาวันนี้ จะมาหาความ เขาเรียกว่าอะไร จะมาฟอกตัวเหรอ ไม่เกี่ยวกับเขานะ ทุกคนที่โดนก็คือจากปากตัวเองถูกครับ ไม่ผิดหรอก เกิดจากปากตัวเอง นะ แต่ทุกดราม่าทุกคดีจะมีสันไปเกี่ยวทุกคดีถูกไหม นะ โดยที่ สวัสดีครับ <coughs> โดยที่ เราก็เห็นกันอยู่ นะ นอกจากจะไม่ห้าม นะยังทำตัวเป็นบ่างช่างยุถูกไหม ใครจะ คนที่เป็น FC ของสันก็มาฟังนะแล้วก็เอาไปบอกมันด้วย นะครับว่า ผมพูดแบบนี้แหละ ส่วน เขาจะออกมาตอบโต้ยังไงก็เรื่องของเขามันก็เป็นสิทธิ์ของเขา มันก็นี่ก็เป็นสิทธิ์ของผมเหมือนกัน นะ คนที่ นะยังให้ความเชื่อมั่นในสิ่งที่จับต้องไม่ได้อยู่ อันนี้ก็ตามแต่ตามใจผมไม่ได้ว่า นะครับคนที่สนับสนุน นะครับที่เกลียดผมมากๆเนี่ย 4-5 คนที่เขาบอกเนี่ย ก็อย่าปล่อยมือ นะครับจงทุ่มสรรพกำลังเอาทุกวิถีทาง ผมไม่ได้ท้าทายนะ อยากให้ทุกคนทำตามสิทธิ์นะที่รัฐธรรมนูญระบุไว้ให้เต็มที่ รู้ว่ามาดูอยู่แหละ นะฮะ ส่วน วันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงต่อไป ผมก็น้อมรับ กับสิ่งที่มันจะเกิด แล้วก็ พร้อมที่จะรักษาสิทธิ์ของตัวเอง นะในทุกช่องทางเหมือนกันตามนั้น ส่วนวกกลับมานะที่เรื่องของต้นเหตุสาเหตุ นะที่ผมบอกว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้อง ทำไมถึงมีส่วนเกี่ยวข้องรู้ไหม เพราะว่าก่อนหน้านั้นตั้งแต่ เริ่มเล่น นะ ผมเคยมีหลังบ้านจะให้ออกมาแฉไหมล่ะ มีหลังบ้านกับ3คนคือมีแทบทุกคนทุกกลุ่ม ผมก็ มีข้อความ นะสารพัด นะครับถึงสามารถประเมินได้ว่า ต้องให้ความเชื่อถือกับบุคคลคนนี้แค่ไหน นะแล้วก็ ต้อง เลือกคบหาหรือว่าเลิกคบหาดี อันนี้ต้องบอกก่อนว่าหลายๆครั้ง ที่มีการรับปากหรือว่า มีการ เขาเรียกว่าอะไรคำมั่นสัญญา ถ้าออกมาจาก สันตติกุลผมบอกเลยอย่าไปเชื่อ นะเพราะสวัสดีครับพี่อนุรักษ์เพราะ ก่อนที่ จะถึง กำหนดที่จะทำตามคำมั่นสัญญา เขาก็จะหาเรื่องแล้วก็จะหาอย่างอื่นมาลบ มาให้ลืมเรื่องเก่าๆนะอย่างเช่น คำสัญญาคำมั่น หรือว่าเขาเรียกว่า อะไรอะ คำมั่นสัญญาก็เลยเนาะ เมื่อตอนนั้น ที่ยังดีกันอยู่ สาบานเลยว่า อะไรนะ จะพาอะไรวะ จะให้น้องโรสพาไป นั่งกินกาแฟ ที่ร้าน Coffee Cup อันนี้ก็เคยพูด นะฮะ บอกว่าหลังเสร็จคดีน้องก็จะปิดช่องแล้วก็หายไปแต่ก็ยังอยู่ มีหนำซ้ำยังเปิดมาเป็นช่องใหม่อีกเป็นสันเฉพาะกิจ ในตอนนั้นถูกลุงเป้กล่าวหาว่า เปิดช่องทำมาหากินอันนี้ก็เถียงใหญ่เลยไม่ได้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ ประกาศด้วยซ้ำว่า นะ หลังเสร็จคดีนะก็จะปิดช่อง ไม่ทำ เพราะว่าน้อยอกน้อยใจที่แม่ไม่ปกป้อง แต่สุดท้ายทุกวันนี้ นอกจากจะไม่ปิด ยังมาเปิดช่องเพิ่มอีกเป็นเฉพาะกิจอีกอันนี้ ต้องบอกว่า ยังจำได้ไหม แล้วก็วันนี้ได้เข้าไปฟังช่องของพี่พัฒน์เจ๊พัฒน์หรือเจ๊ตุ้มนั่นแหละ นะฮะ พูดถึงเรื่อง ต้องคดีแล้วต้องเดินทางโน่นนี่นั่น มันต้องใช้เงินแน่นอน แน่นอนต้องใช้มีค่าใช้จ่ายแน่ๆ นะครับ ถ้าสันจะออกมาบอกว่านะ สันก็เคยช่วยคนนู้นคนนี้ ผมบอกเลยว่า ฉายาสันพันเดียวเนี่ยยังใช้ได้อยู่ไม่ได้ว่าอะไร ไม่เคยบอกว่าสันไม่เคยช่วยใคร นะแต่ ต้อง ระลึกถึงเสมอว่า คดีพวกนี้1,000เนี่ยมันไม่ใช่เงินประกันตัวหรือว่าช่วยเหลืออะไรได้ นะส่วนคนที่ ย่างขาเข้าไป ในโลกของคดีก็ ต้องอย่างที่พี่พัฒน์ว่านั่นแหละหนึ่งคุณต้องมีทุน สอง นะครับ ต้องมีกลุ่มเพื่อนๆสาม คุณต้องหาคนที่จะสามารถเป็นพยานให้คุณได้ นี่ผมพูดเปรียบเปรยหลายครั้งแล้วแต่ละคดีที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นของคนที่เขานับถือโน่นนี่ต่างๆนานาหรือเป็นเพื่อนเก่า นะ สันตติกุลเคยเดินทางไปเป็นพยานให้เพื่อนไหม เคยเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนบ้างไหม เวลาเราพูดอะไรออกไปก็บอกโอ๊ยเป็นกำลังใจให้ตั้งแต่เช้าแล้วผ่านออนไลน์เอ๊ะเนี่ย อันนั้นเขาไม่เรียกว่าน้ำใจนะเขาเรียกว่าแผล นะ คิดเอาเองแล้วกันว่าเหมาะสมไหมศาลอาญารัชดาเนี่ยอยู่แค่ กับบ้านสันก็ไม่น่าห่างกันเกิน3ป้ายรถเมล์ นะเคยจะไปดูใจเพื่อนไหม ส่วนที่คนที่ เป็นเพื่อนนะถ้าจะมาบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก ทำใจได้อันนี้ก็ตามแต่ แค่ อยากชี้ให้เห็นว่าเฮ้ยมันต้องแบบนี้หรือเปล่าวะ แบบนี้มันเหมาะสมหรือเปล่าวะ นะแต่ก็รักกันให้นานๆรักกันให้นานๆ รักกันอย่าปล่อยมือ นะครับ อย่าปล่อยมือ จูงมือกันไป นะส่วนตัวผมก็ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครสนับสนุนผมก็จะเป็นของผมอย่างนี้ นะเพราะว่าที่แน่ๆ นะ ความช่วยเหลือจากกลุ่ม คนที่เขารักเราก็มี เรื่องคดี แต่ หนึ่งอย่าง เราจะไปหวังพึ่งแต่พวกเขาไม่ได้ นะครับเราต้อง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน นะเพราะฉะนั้นแล้ว ประเภทแกว่งปากหาเสี้ยน อ๋อนอนเลยก็ได้ครับพี่อาศัยเดี๋ยวผมจะลงแล้ว แค่ ออกมาพูดกระตุ้นคุณสันเขาเฉยๆหรอกแน่ นะครับ ก็ ไม่ว่ากันนะเอาเป็นว่า ทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นหนังหรือชีวิตจริง มันก็ต้องมีตอนจบ นะ ถึงแม้ว่าภาคนี้จะไม่จบมันก็ต้องมีภาค อวสานของมันอยู่แล้ว นะอย่าเหลิงให้มากนะปากเป็นยังไง ก็ นะ ก็เป็นอย่างนั้น นะครับ ทุกวันนี้ ผมเชื่อว่า จากที่เคยเป็นเพื่อนรักกันนะทะนุถนอมกันก็คงอยากฉีกหน้ากันอยู่แล้ว นะแต่ก็ ในภายภาคหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็จะอยู่อย่างนี้นะแล้วก็ จะทำลงไว้นะซึ่งตัวตนแบบนี้ ขอบคุณกำลังใจนะครับจากพี่ๆทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกความช่วยเหลือที่ผ่านมานะครับแล้วก็ รับรองได้ว่า ไม่มีท้อนะก็วันนี้ก็หลับฝันดีทุกคนนะครับเอาแค่นี้พอ เอาเป็นว่า สู้ต่อไปนะพี่หมวยเนาะนะพี่แอร์นะครับขอบคุณพี่อนุรักษ์ด้วยนะครับบ๊ายบายทุกคนลงละอาบน้ำก่อนพรุ่งนี้ทำงานเมื่อเช้าคิดว่า เมื่อเช้านี้คิดว่าเป็นวันจันทร์นะ ไปทำงานเฉยเลย ขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ